ครับผม มาเหล็กมาเหล็ก ครับสวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม เซอร์ไพรส์คนขี่เป๊ปซี่นะครับเซอร์ไพรส์คนขี่เป๊ปซี่นะครับ ใครเนาะช่างกล้าจัง ขี่นำหน้าด้วยนะครับขี่นำหน้าเขาเลย เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ สวัสดีค่ะน้อง น้องน่ารักขี่เองเลยนะครับวันนี้ ขี่นำหน้าเพื่อนเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม บรรยากาศยามเย็น น้องแป้งน้องแป้ง มีกี่หนุ่มครับแม่แม่จีครับถ่ายเข้ามาได้นะครับว่าวันนี้มากี่หนุ่มครับผม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหรอ ฮะน้องน่ารัก
ใช่
ฮะ
ให้แม่แม่ FC ทายว่ามีเชือกไหนมาบ้าง
อ๋อมีเชือกไหนมาบ้างเรายังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ วันนี้วันดีนะครับผมจะพา ไปที่วงเวียนพระครูประกำนะครับผม จะไปแก้บนนะครับผมจะไปแก้บน
เดินทางไกลวันนี้
แก้บนจาก แม่ FC นะครับผมท่านแก้บนนะครับแก้บนให้ท่านนะครับท่านบนไว้นะครับ บนว่าถ้าพี่เป๊ปซี่นะครับ จับฉลากได้เข้าโครงการท่านจะซื้อพวงมาลัยซื้อ มาแกะออกมาลูก ท่านจะซื้อพวงมาลัยซื้อน้ำแดง ไปแก้นะครับกระดิกมา กระดิกสองขา มีกี่หนุ่มครับแม่ FC ครับเม้นเข้ามาได้นะครับผม มีสาวมาด้วยนะครับวันนี้ เร็วเป๊ปซี่มา เป๊ปซี่ กระดิกขาแรงๆ เดี๋ยว ดีจังมาทันพวกหนุ่มๆ เดินแบบยามแลงอ๋อเดินแบบยามแลงนะครับ โอ้บรรยากาศบ้านเรานะครับ ช่วงยามเย็นนะครับน้องช้างก็จะพากันมาอาบน้ำนะครับผม มา เดี๋ยวพ่อขี่เป๊ปซี่ไปชุบน้ำก่อนสิ เป๊ปซี่ของเรายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเอามาลงน้ำสระตรงนี้หน่อย เดี๋ยวค่อยเดินตามหลัง แสบน้อยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวย่างก่อนเด้อ สวัสดีครับเป๊ปซี่สุดหล่อสวัสดีครับ ให้ปล่อยได้โยงหดโยงเลยนั่งลง นี่ครับมีตามหลังขบวนนะครับคุณปูทองใบนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งเอารองเท้าพอ ไอ้ไปตะเวงนะน้อง ท่าน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูพี่เป๊ปซี่อาบน้ำนะ พี่เป๊ปซี่ก็คือยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ สงสัยกลัวว่าจะฝนตกมาไม่ได้ก็เลยไม่ได้อาบน้ำ เห็นแล้วดีต่อใจมีแต่ช้างสวยๆทั้งนั้น เราคนกทมได้เห็นเป็นบุญตาขอบคุณนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวจะให้ฝั่ง คุณปู่เดินนำไปก่อนนะคะ แล้วก็จะพา พี่ซี่มาอาบน้ำก่อน พี่ซี่นิสัยดีมากเลยน่ารักด้วยขอบคุณนะคะ เข้าได้นานพอสมควร นี่เรามาดูเต้าอวบเล่นน้ำ กนกพลโชคดีจังกำลังนั่งรถเมล์กลับจากทำงานได้ดูหนุ่ม น้ำดูเหมือนว่าค่อนข้างจะลึกนะคะเนี่ย ไปแล้วสุดหล่ออาบน้ำใช่ค่ะ วันนี้พามาอาบน้ำสักไกลเลย
เรื่อง นับลง นับลง ลงแจ๊ค
พี่ซี่เล่นทีนี้คลื่นมาเลยนะ <laughs> มีคลื่นเลย
โอ้ยเอานิ่ง เดี๋ยว
กนกพรมากี่เชือกคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าวันนี้มา5เชือกนะคะ วันนี้มา5เชือกด้วยกันเลย มาด้วยกัน พรทิพย์ดีจังกลับมาทันแอบดูหนุ่มๆอาบน้ำด้วย อาบน้ำเร็วมาก
ทันเขาแล้ว ขึ้นไหม
เดินไม่ทันเขาแล้ว
มา นั่งลง
คุณแม่จะขึ้นด้วยนะคะ นี่หลังจากอาบน้ำเสร็จตัวก็จะดำ
เอานิ่งขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย เดี๋ยวไม่ทันเข้า
ไม่ขึ้นถึงไหน
บรรยากาศยามแรง ไม่ขึ้นคอ
ไม่ขึ้นคอเลย
จับกอดกันดีๆลุกขึ้น ไป ไป มาเราตามไม่ทันเขาแล้วครับ บรรยากาศยานบินนะครับ วันนี้นะครับเราจะไป ที่วงเวียนนะครับ ผม วงเวียน วงเวียนพระคุปกรรมนะครับ ไปแก้บนให้กับ แม่ FC เนาะคุณแม่เนาะ เย่ ไม่ โอ้สูงมากครับ FC ครับจะยื่นของให้ทีนี้ลำบากครับ สูงแล้วโตแล้ว เนี่ยยังไม่ได้ทึนวะ อ๋อ คุณบอกหรอคลิปบอก ฮะ ไม่ทันเขาแล้วครับเขาไปถึงนู่นแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ ผมเลิกงามยามดีนะครับมีปูทองใบมาด้วยนะครับ ผม
เขาเดินทันนะ
โอ้แบบที่ขาเดินอยู่แล้วครับ แบบที่ขาเลาะ
ขาเลาะแล้วพ่อขาเลาะไหม
อ่านถึงไหนก่อนงาคอมเมนต์
อ่านถึงพรทิพย์อะ ไลฟ์สด เห็นไหม
เป็นบุญตาได้เห็น ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับผม แบบที่นิสัยดีมากเลยน่ารักด้วยขอบคุณนะครับ เข้าได้ นานพอสมควร ครับผม กนกพรนะครับโชคดีจัง กำลังนั่งรถ เมย์กลับจากทำงานได้ดูหนุ่มขอบคุณนะครับ มากี่เชือกทั้งหมดก็3 4 5 5พี่เป๊ปซี่นะครับผม ก็ถือโอกาสเดินเล่นนะครับ ดีใจจังมาทัน แอบดูหนุ่มๆอาบน้ำด้วย สมอนนะครับพี่หนุ่ม ไม่ได้มาด้วยเหรอน้องน่ารักมานะครับผม เย็นไหมเป๊ปซี่เย็นนะครับ สวัสดีพี่เป๊ปซี่สวัสดีนะครับ เพียงชายคนนี้นะครับ พี่หนุ่มกลับบ้าน20หลังแล้วเหรอครับยังนะครับ พี่หนุ่มยังอยู่นะครับ ยังอยู่คืนนี้ก็ยังอยู่นะครับ พี่หนุ่มยังอยู่กับพี่เป๊ปซี่นะครับ โอ้ยก้นเป๊ปซี่ใหญ่ขนาด วันนี้นะครับ ผมจะไปที่วงเวียนนะครับ ผมไปแก้บนให้กับแม่ FC นะครับผม ด้วยดอกไม้ครับ ดอกไม้น้ำแดงนะครับ ผม ท่านบนไว้นะครับ ดอกไม้น้ำแดงธูปเทียนนะครับ ท่านบนไว้ว่า ถ้าพี่เป๊ปซี่จับฉลากเข้าโครงการได้ ท่านจะ เอาน้ำแดงมาถวายนะครับ คุณแม่เอ็มออนนะครับ งามขำนะครับ เป็นคนนครศรีนะครับ ผม รักและเอ็นดูพี่เป๊ปซี่นะครับ ผม ท่านบนไว้นะครับ เราก็เลยจะไปแก้บนนะครับ ตอนแรกท่านว่าจะมาแก้เองนะครับ แต่เนื่องจาก โควิดนะครับ ท่านก็เลยมอบหมายเป็น หน้าที่ของลูกชายมาแก้เองเลยนะครับ วันนี้ นี่ครับ เป๊ปซี่ รีบใหญ่กลัวไม่ทันเพื่อนใช่ครับกลัวไม่ทันครับ <coughs> ส่งแม่ลูกก็เกาะกันเลยนะครับ โอ้ สายเข้า ทองแดงนะครับควานขันใส่รองเท้า หรือเปล่าเดินเดินวิ่งวิ่งค่ะ ใส่ครับผม พี่ซี่ขายาวครับเดินไม่ทันครับ
คุณพ่อหอบแล้ว
หอบแล้วครับนางครับสมหวัง สวัสดีครับหนุ่มเป๊ปซี่สุดหล่อฟังดู เหมือนพ่อวิ่งตาม หล่อๆนี่เลย วิ่งตามครับผม ดูเดินนะครับย่ำเอาย่ำเอาเลย ไม่ทันเลยครับ ดูครับ สองแม่ลูกนะครับ พอวิ่งตามแล้วเป๊ปซี่ใช่ครับจะทันแล้วครับจะทันแล้วครับอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวสำหรับไลน์นี้ผมจะหยุดไว้ก่อนนะครับแม่ซี่ครับ นี่แหละครับเดี๋ยวไปไลฟ์อยู่ข้างหน้าอีกนะครับ สำหรับไลน์นี้รักคิดถึงครับสวัสดีครับ